สวัสดีครับผมนะครับแป๊ะนะครับช่องกระบือภูเขานะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับสามนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับที่บางคนยังบอกว่าข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับสมุนไพรต้นนั้นก็คือกำลังเสือโคร่งนะครับแต่ก็ นางพญานะครับนางพญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าซากุระเมืองไทยนะครับซึ่งสองต้นเนี่ย มีลักษณะที่คล้ายกันมากนะครับถ้าใครไม่ช่างสังเกตนี่ก็จะไม่รู้นะครับทีนี้ก็ต้องขอบคุณ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับถามว่า ทำไมไม่เห็นใบของสมุนไพรนะครับวันนี้ก็ จะพามาดูความแตกต่างนะครับระหว่างเปลือกนะครับแล้วก็ใบของ กำลังเสือโคร่งกับนางพญาว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับแล้วก็ ต้นที่ใช้เป็นยานะครับก็คือกำลังเสือโคร่งนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ต้นนางพญาก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปต่อด้วย กำลังเสือโคร่งวันนี้ก็จะเอาให้ชัดนะครับชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็จะหาใบนะครับมาเปรียบเทียบนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไปดูกันนะครับว่าลักษณะแตกต่างกันตรงไหนนะครับไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็เป็นต้น นางพญาเสือโคร่งนะครับอ่านางพญาเสือโคร่งเนี่ย ลักษณะเปลือกเนี่ยเขาจะ ถ้าดูนะครับจะเรียบกว่านะครับเรียบกว่า เรียบกว่ากำลังเสือโคร่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะตัดทดลองตัดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็ลักษณะเปลือกเนี่ย เขาจะไม่หนานะครับ อ่า ลักษณะเปลือกไม่หนา ไม่หนาเหมือนนางกำลังเสือโคร่งนะครับ อ่าก็จะเป็นดูดูชัดๆนะครับ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้ครับเหมือนตะไคร่ครับแบบนี้แล้วก็เปลือกเนี่ยไม่หนาสอง อ่าความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีกลิ่นนะครับ เขาไม่มีกลิ่น เนี่ย รสชาติ ขมครับถ้าเป็นกำลังเสือโคร่งเนี่ยรสเปลือกหนารสชาติก็จะออกหวานๆนะครับแล้วก็มีกลิ่น อ่าเฉพาะตัวนะครับเป็นกลิ่นเหมือนอ่าน้ำมันมวยนะครับ นี่คือลักษณะ อ่าลักษณะเปลือกนะครับเปลือกของ อ่า นี่ครับดึงแบบนี้ อ่าก็จะดึงออกมาเป็นเส้นแบบนี้อ่านะครับอันนี้คือลักษณะเปลือกของอ่านางพญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าดอกซากุระนะครับอันนี้นะครับลักษณะ ต้นของอ่า นางพญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าซากุระนะครับ พวกนี้จะผลัดใบช่วงเดือน ธันวานะครับมกราแล้วก็ออกดอกนะครับอันนี้ก็ ส่วนมากจะปลูกไว้ตรงอ่าถ้าเป็นพวกนางพญาเนี่ยก็จะปลูกไว้ แถวสำนักงานนะครับที่อ่า อยู่บนพื้นที่สูงนะครับอันนี้ก็คือลักษณะต้นนะครับ ต้นเขา ปกติเนี่ยถ้าต้นใหญ่เนี่ย ใหญ่สูงประมาณเกือบ สิบเมตรยี่สิบเมตรได้นะครับ นี่คือลักษณะของต้น นางพญาเสือโคร่งนะครับ อ่าเขาจะมี เป็นฝ้าออกเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ นางพญาเสือโคร่งดอกก็จะออกเป็น สีชมพูนะครับอ่าแล้วก็มีผลสุก ออกเป็นสีดำๆนะครับตัวนี้แต่ช่วงนี้ ไม่ออกนะครับแต่ว่าช่วงนี้ใบหล่น ก็จะมีต้นกล้าเดี๋ยวให้ดูต้นกล้าครับนี่คือลักษณะ ต้นกล้าครับ ต้นกล้าของ นางพญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าซากุระนะครับลักษณะต้นกล้าอันนี้ หล่น หล่นเมื่อต้นปีครับ ต้นปีนี่ก็เข้าหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะงอกนะครับที่นี่ นี่ดูลักษณะใบชัดๆนะครับซึ่งใบเนี่ย ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับของกำลังเสือโคร่งนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ นางพญาเสือโคร่งนะครับเดี๋ยวไปดู กำลังเสือโคร่งต่อครับ นี่ครับความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นกำลังเสือโคร่งเนี่ย ก็จะอยู่ในป่านะครับจะจะไม่ได้พบเห็นตาม สำนักงานหรือว่าที่ทำงานนะครับ ก็ต้องเข้าไปในป่านะครับไปหานะครับ ป่าที่นี่ก็จะเป็น ป่าดิบเขานะครับแล้วก็ ป่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นส่วนมากเป็นต้นก่อนะครับไม้เด่นคือต้นก่อนะครับ เดี๋ยวผมจะตามหา กำลังเสือโคร่งนะครับกำลังเสือโคร่ง ก็อยู่ ในป่านะครับ แต่ถ้าเป็นนางพญาเนี่ยเหมือนเป็นต้นไม้ที่ปลูกนะครับ ส่วนมากเป็นต้นไม้ที่ปลูกนะไม่ได้ขึ้น เองตามธรรมชาตินะครับหรือว่าขึ้นอาจจะมีน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาตามหา กำลังเสือโคร่งนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงครับ คนดูครับตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ กำลังเสือโคร่งนะครับดูที่เปลือกนะครับ แตกต่างกันมากนะครับระหว่าง นางพญา แล้วก็ต้นกำลังเสือโคร่งนะครับอันนี้เปลือกของกำลังเสือโคร่งนะครับก็ จะมีลักษณะที่หยาบกว่านะครับแล้วก็ เป็นร่องลึกแบบนี้นะครับ อันนี้ลักษณะต้นที่ใหญ่มากนะครับ ใบเขาอยู่สูงนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธี เอาลงมาให้นะครับให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเนาะ ตัด เปลือกให้ดูนะครับว่า แตกต่างกันยังไงนะครับ นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ เนี่ยนี่ดึงดึงดึงไม่ได้เป็นเส้นนะครับ นี่คือลักษณะ เปลือกของ กำลังเสือโคร่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ต้นกำลังเสือโคร่งนะครับตัวนี้นะครับที่ใช้เป็นยานะครับที่นิยมกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ มามีความ หลายที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็ยังงงอยู่นะครับเป็นข้อมูลหนึ่งแต่ว่าถ้าโซนที่อยู่ทางเหนือนะครับก็จะเป็นต้นนี้นะครับเป็นต้นกำลังเสือโคร่งนะครับเดี๋ยวผม จะตัดเปลือกให้ดูนะครับ นี่ครับเปลือกหนาครับอันนี้ ลอกแบบนี้ นี่ เปลือกของหนามากนะครับ นี่นะครับ ถ้าตัดหน้าฝนเนี่ย มันสามารถลอกออกมาเป็นแผ่นได้นะครับ เป็นแผ่นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ลักษณะเปลือกของอ่า กำลังเสือโคร่งนะครับ จะหนานะครับ หนานะครับ มีความหนานะครับ เท่ากับนิ้ว อันนี้ ต้นนี้ยังไม่หนา ยังมีอีกหนากว่านี้ก็มีครับ นิ้วนะครับเนี่ย นี่คือเปลือกเนี่ยตัดมาแบบนี้ก็ ก็จะมีกลิ่นแล้วนะครับ มีกลิ่นออกเหมือนน้ำมันมวยนะครับ นี่คือ นะ ถ้าชิมดูเนี่ย รสชาติจะออกหวานๆนิดๆนะครับ แล้วก็ มีรสฝาดนะครับ นี่คือลักษณะของ กำลังเสือโคร่งนะครับ เดี๋ยวลักษณะใบเดี๋ยวผม ต้องขึ้นไปเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ให้ไปเปรียบเทียบระหว่าง นางพญากับกำลังเสือโคร่งนะครับ อันนี้คือลักษณะของ กำลังเสือโคร่งนะครับ ที่ ที่ใช้เป็นยาครับ ก็คือต้นนี้นะครับ เดี๋ยวจะตัด เปลือกไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้ไปไปเทียบกับ นางพญาเสือโคร่งนะครับ กลับมาอยู่ที่ต้นซากุระนะครับ หรือว่านางพญาเสือโคร่งนะครับ ตอนนี้ผมเอาเปลือกของ กำลังเสือโคร่งนะครับ ให้มาเปรียบเทียบกับ นางพญาเสือโคร่งนะครับ ซึ่ง มีความแตกต่างกันแบบ คนละแบบเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้คือตัว นางพญาเนี่ยเขาจะสามารถลอกออกมาเป็นเหมือน ปลาหมึกได้นะครับ แบบนี้ อันนี้คือต้นนางพญานะครับ ต้นนี้ ไม่ได้ใช้เป็นยานะครับ ส่วนที่ใช้เป็นยาเนี่ยจะเป็นกำลังเสือโคร่ง กำลังเสือโคร่งเนี่ย ก็จะอันนี้หลุดก็จะลอกมาเป็นหลุดเป็นแผ่นแบบนี้ ไม่สามารถ ดึงดึงเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับของเปลือกนะครับ ดูครับ แตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ ดูในเรื่องของใบนะครับ ให้ดูลักษณะของ ใบของนางพญาเสือโคร่งนะครับอ่า ลักษณะใบของนางพญาเสือโคร่งเนี่ยสีเขาจะอ่อนกว่านะครับอ่าแล้วก็รอยหยักเนี่ย ถี่นะครับถี่มากนะครับอ่าลักษณะใบก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่คือเดี๋ยวดูให้ดูหลังใบนะครับ หลังใบกับหน้าใบเนี่ย ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลักษณะใบเนี่ยเขาจะมันกว่านะครับ ลื่นนะครับ จาก ลื่นไม่เหมือนไม่มีขนนะครับ อันนี้คือลักษณะ ใบของอ่า นางพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยนะครับอ่าเดี๋ยว กลับมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นอ่า ต้นกำลังเสือโคร่งนะครับใบของอ่ากำลังเสือโคร่งนะครับดูดีๆนะครับ อันนี้รอยหยัก จะห่างนะครับรอยหยักห่างกันแล้วก็สีสีเนี่ยจะเข้มกว่าเขียวเข้มกว่านะครับดูให้เทียบเทียบตรงนี้ครับอ่า จะแตกต่างกันนะครับ อ่า แล้วก็แหลมนะครับนี่แล้ว ตรงตรงเนี้ยเขาจะมีจุดเป็นสีขาวๆเป็นจุดเป็นจุดนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูหลังใบนะครับ หลังใบ อ่าหลังใบก็จะสีก็จะอ่อนนะครับอ่อนกว่าตรงหน้านะครับ นี่คือใบของกำลังเสือโคร่งนะครับกำลังเสือโคร่งเนี่ยถ้าสัมผัสเนี่ย แบบเนี้ยเหมือนมันมีขนนะครับขน เล็กๆนะครับไม่ลื่นนะครับไม่มันนะครับ นี่คือลักษณะใบของอ่ากำลังเสือโคร่งนะครับตัวที่ใช้เป็นยานะครับดูความแตกต่างนะครับ อันนี้นางพญานะครับอ่าซากุระเมืองไทย อันนี้กำลังเสือโคร่งนะครับ นี่คือใบของอ่าลักษณะ ใบที่แตกต่างนะครับ สรุปก็คือต้นที่ใช้เป็นยานะครับ ต้นที่ใช้เป็นยานี่เป็นกำลังเสือโคร่งนะครับมีสรรพคุณในเรื่องของ บำรุงกำลังนะครับบำรุงเลือดนะครับแล้วก็เจริญอาหารนะครับแก้กระสายนะครับ มีสรรพคุณมากมายนะครับ เมื่อก่อน คน ผอมแห้งมีแรงน้อยนะครับเขาจะเอาเปลือก กำลังเสือโคร่งเนี่ยเอาไปต้มกับ น้ำตาลก้อนหรือว่าน้ำอ้อยที่เป็นก้อนนะครับไปต้มแล้วก็ดื่มนะครับเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงกลับมากินอาหาร เจริญอาหารนะครับแล้วก็ก็ทำให้อ้วนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับคนที่ผอมนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่ของสมุนไพรกำลังเสือโคร่งนะครับแล้วก็นางพญานะครับซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ โอเคครับวันนี้เรื่องราวของ ต้นกำลังเสือโคร่งกับนางพญานะครับก็จะเห็นกันแล้วนะครับมีความแตกต่างที่ชัดเจนกันอยู่นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นนางพญาหรือว่าซากุระเมืองไทยเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม้ที่ ปลูกนะครับแม้เห็นพบเห็นที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินี่จะไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับส่วน กำลังเสือโคร่ง กำลังเสือโคร่งเนี่ยส่วนมากอยู่ในป่านะครับที่มีความสูงระดับน้ำทะเลประมาณ พันสองนะครับซากุระก็เหมือนกันนะครับพันสองเหมือนกันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ซากุระเนี่ยขยายพันธุ์โดยการใช้ เมล็ดนะครับ ช่วงธันวามกรานี่เริ่มผลัดใบแล้วก็มีดอกออกมานะครับดอกสีชมพูนะครับสำหรับ นางพญานะครับส่วน กำลังเสือโคร่งก็ผลัดใบเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยพบเห็น ดอกนะครับแต่ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าผลที่ร่วงลงมาเนี่ย ไม่ไม่ไม่ค่อยได้งอกเหมือน กำลัง นางพญาเสือโคร่งนะครับแล้วก็ ที่พบเห็นนะครับ การ การกระจายพันธุ์ของกำลังเสือโคร่งเนี่ยเหมือนจะเป็นรากนะครับแบบบางที่เราไป ถนนนะครับที่มีดินสไลด์นะครับก็จะเห็นงอกขึ้นมานะครับก็นี่ก็จะเป็นส่วนที่ขยายพันธุ์ยากนิดหนึ่งของกำลังเสือโคร่งส่วนนางพญานี่สามารถเพาะ เมล็ดนะครับ ขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ ช่วงเมษาเนี่ยผลเขาเริ่มจะสุกแล้วส่วนซากุระนะครับแล้วก็ ร่วงลงมาก็เดือน พฤษภาก็เดือนนี้ประมาณมิถุนายนนะครับ เดือนมีนาหรือเปล่ามิถุนาหรือเปล่าครับก็ช่วงนี้นะครับก็หน้าฝนแล้วเขาก็จะงอกออกมานะครับเรื่องราวของต้นไม้สองต้นนะครับก็ เห็นกันนะครับอาจจะชัดขึ้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับถ้ายังไงข้อมูลยังไม่ชัดเจนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็จะได้ ปรับปรุงเรื่องการทำคลิปนะครับสมุนไพรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วก็ถ้าได้ความรู้นะครับก็กดฝากกดติดตามด้วยนะครับนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะทำคลิปใหม่นะครับให้ดูนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับครับผมวันนี้สวัสดีครับ